สวัสดีครับนะครับ อันนี้ผม พามาอยู่วัด ภูกุ้มข้าวครับ อำเภอ โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่พาพี่น้อง มาดู เราไปดูพญานาค บ่เห็นบ่ ปู่วิรูปักโขนาคราชเดี๋ยวเราไปบูชานั่นก่อน
ตามศรัทธาค่ะข้าวันตามศรัทธา
อ่ะเอาหอมมา ไปเขียนชื่อกันมานะ เดี๋ยวพอเขียนชื่อข้าวเดี๋ยวนะ อันนั้นยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับเราเขียนชื่อ ปฏิมาไหว้นะต้องเขียนชื่อ เขียนชื่อก่อนนะครับ เขียนชื่อช่องนะครับ ของดีอีสาน เราจะไปไหว้ปู่ พญานาคครับ นี่เห็นว่าเนี่ย ปู่พญานาค ปู่วิรูปักโขนาคราช นี่คือเครื่องบูชานะครับก็จะมี ภาษาอีสานเรียกว่าขันหมากเบน แล้วก็ธูป9 ดอกแล้วก็ ผ้า นะครับผ้าตัวนี้ข้าวหอมหันมาหน่อยลูก นี่ผ้าตัวนี้นะครับเราก็เขียนชื่อ นี่เอาชูให้หน่อยชูให้หน่อย นี่ เขียนชื่อนะครับแล้วก็เราก็ เอาไป ผูกอธิษฐานจิตนะครับ ถือมาไปเอาไปไหว้ปู่พญานาคกันเร็ว ครับหลังจากนั้นเราจุดธูปเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปสักการะ องค์ ปู่ พญานาคนะครับเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะมีคำ บทสวดพ่อพญานาคนะครับ ขันธปริตตคาถานะครับว่าดังต่อไปนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปักเขหิเมเมตตังเมตตังอาราปะเทหิเมสัพยะปุนเตหิเมเมตตังเมตตัง กังหาโกตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตตังเมตตังทิปาทะเกหิเม ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัยข้าพเจ้าชื่อนาย สิทธิโชค นามสกุลชำนาญยิ่งมีความเชื่อ มีความศรัทธาในทิพภาวะและบุญบารมีแห่งองค์เทพนาคราชทั้งสี่ตระกูล วิรูปักโขฉัพพปุตตะกันหาโคตมะ เอราปถะภูสิสุโธ แห่ง อีสานทิศชมพูนคราชอุดรทิศและพญานาคทุกหมู่เหล่าและทุกทิศ สานุทิศทั่วสากลจักรวาลข้าพเจ้า ขอถวาย ดอกไม้มงคล น้ำมันเครื่องหอมดอกมะลิ และเครื่องบูชาสักการะนี้ตลอดจนถึงกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้าง จงสำเร็จแก่องค์เทพ พบุตรนาคราชตลอดจนนาคราชทุกหมู่เหล่า จงมารับประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดโชคความร่ำรวยโชคดีตลอดจนขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติ อันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี และจะสร้างบุญกุศลตลอดไปขอคำอธิษฐานนี้ จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นนะครับ เราก็เอาธูปไปจุดนะครับ ธูป แล้วก็ตั้งพานบายสีนะครับ เราก็ผูกครับ หาที่ผูกเลยครับ ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าเขียนเอาไว้นี้จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการ ฝากปู่เอาไว้เด้อให้ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนความสุขเด้อ ประกาศสามครั้งนะครับ ลูกหลาน นะครับ เราตามมาจุดที่ วัดนี้มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการให้โชคนะครับ ปู่พญานาควิรูปักโขนาคราชนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับไปล้วงไหครับ เดี๋ยวเราไปล้วงไหครับ นี่นะครับเรากำลังจะ เสี่ยงโชคนะครับ นี่คือเป็นจุดที่ นะครับหลายคนเข้ามาและได้โชคนะครับ โอเคครับ รับโชคไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้เราจะมา ลั่นของนะครับ สิ่งที่ปรารถนาจะได้สำเร็จนะครับ ลั่นของ3 ครั้งนะครับ ลั่นของเสร็จนะครับ ชาวบ้านก็จะพากัน ถูครับ ถูของครับท้าววิรูปักโข เพื่อสิ่งที่ปรารถนาจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ต้องทำการลูบของนะครับ ของใหญ่เราต้องลูบนะครับเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะครับ สิ่งที่ขอจงพลันสำเร็จให้คนที่เข้ามาชมรายการ มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะปู่นะ ปู่จะให้โชคให้ลาภขอให้ของดังกังวานเด้อผ่ารูป สำเร็จแล้วครับดังกังวานเลยครับด้านของใหญ่ครับ ขอให้ทุกคนรวยนะครับ มันมีสองชั้นนะครับอันนี้เป็นข้างล่างนะครับที่สักการะ ปู่ท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับข้างบนก็จะ เป็นชั้นที่สองนะครับ อันนี้คือ โยนไหนะครับแม่ๆกำลังโยนไหกัน มาครับพี่น้อง อันนี้โยนไห อันนี้เป็น ชั้นที่สองครับ ชั้นที่สอง นี่เป็น องค์พ่อปู่ นี่เป็น ข้างบนนะครับเป็นองค์พ่อปู่ วิรูปักโขครับ องค์ใหญ่มากครับ นี่องค์ใหญ่มาก นะครับอันนี้ องค์พ่อปู่วิรูปักโขครับ องค์ท่านใหญ่มากนะครับ ใครที่มาวัดแห่งนี้นะครับส่วนมากจะ มีโชคมีลาภกันกลับไปนะครับ ข้างบนก็จะมีพระพุทธรูป นะครับ สวยมากครับ อันนี้คือชั้นที่สองครับ ชั้นที่สอง จะ นี่คือรูปของ พ่อปู่ท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับ ซึ่ง มีความงามองค์ใหญ่ครับ มีความงามมาก นะครับ ขอพรท่านนะครับขอให้ คนที่เข้ามาดูนะครับมีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะปู่นะ ขอให้คน มาดูมาชมสถานที่มาร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างวา ครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภนะครับต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ